ต่อมานะครับก็เป็น SOA Exam P ข้อที่ 4 นะครับ โจทย์กำหนดว่ามี urn ก็คือไหหรือโหลก็ได้นะครับ มีไหไหหนึ่ง มีไหไหหนึ่ง มีลูกบอลทั้งหมด 10 ลูก แล้วเขาบอกว่าเป็นสีแดง 4 ลูกเนาะ สีแดง 4 ลูก แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน 6 ลูก น้ำเงิน นะครับ แล้วก็บอกว่า <coughs> ไหที่ 2 ไหที่ 2 มีลูกบอลสีแดงอยู่ 16 ลูก ก็ 16 แดง แต่ไม่ทราบว่ามีลูกบอลสีน้ำเงินกี่ลูก ซึ่งเราก็กำหนดเป็น n น้ำเงินละกันนะครับ เพราะฉะนั้นในไหที่ 2 เนี่ย จะมีลูกบอลทั้งหมด 16 บวก n ลูกนั่นเอง แล้วเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่หยิบลูกบอลจากทั้งสองไหแล้วมีสีเดียวกันเท่ากับ 0.44 นะครับ กล่าวคืออะไรก็จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 2 สถานการณ์ สถานการณ์แรกก็คือหยิบได้สีแดงทั้งสองไหนะครับ ก็คือ2เรดนะ สถานการณ์ที่ 2 ก็คือหยิบได้สีน้ำเงินทั้งสองไห ซึ่งสถานการณ์ที่ 1 กับสถานการณ์ที่ 2 รวมกันจะเท่ากับ 0.44 นะครับ บวกกันแล้วก็จะเท่ากับ 0.44 ทีนี้เรามาพิจารณาครับ2เรทกล่าวคืออะไร กล่าวคือ อีเวนท์ที่เกิดขึ้นก็คือมันก็คือจำนวนของเหตุการณ์ที่หยิบได้สีแดงทั้งสองไหหารด้วยจำนวน sample space ทั้งหมดก็คือหยิบได้ลูกใดๆ หยิบได้ 2 เรามาพิจารณาก่อนหยิบได้2 red ก็คือไหแรกมี 4 ลูก สีแดง 4 ลูก หยิบได้ 1 ลูก ไหที่ 2 มีสีแดง 16 ลูก หยิบได้ 1 ลูกนะครับ หารด้วย จำนวน sample space ที่หยิบได้ลูกใดๆ หยิบได้ลูกใดๆหมายถึงอะไร ก็คือ ในไหที่ 1 มี 10 ลูก หยิบลูกอะไรก็ได้มา 1 ลูก ในไหที่ 2 มี 16 บวก n ลูก นะครับ หยิบได้ลูกอะไรมา 1 ลูกเนาะ ซึ่งก็จะเท่ากับ 4 คูณ 16 หารด้วย 10 คูณด้วย 16 บวก n นะนั่นเอง ต่อมาก็บวก พ็อปที่ได้ 2 blue ก็คือ จำนวนเหตุการณ์ที่ได้สีน้ำเงินทั้งสองไหหารด้วย จำนวน sample space ที่หยิบ ได้ลูกใดๆ เพราะฉะนั้นหยิบได้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน <laughs> ก็คือไหแรกคือ มีสีน้ำเงิน 6 ลูก หยิบได้น้ำเงิน 1 ลูก อีกอันหนึ่งก็จะเป็น มีน้ำเงิน n ลูก หยิบได้ 1 ลูก หารด้วย เหมือนเดิมไหแรก 10 ลูก หยิบได้ 1 ใดๆนะครับ แล้วก็ 16 บวก n หยิบได้ 1 สุดท้ายมันก็คือ 6 คูณ n ไป 10 16 บวก n นะ ซึ่งสถานการณ์ทั้งสองบวกกันแล้วต้องได้ 0.44 เนาะ ทีนี้เราก็แก้สมการ จนสุดท้ายสมการเราแก้แล้วจะได้ว่า n เท่ากับ 4 กล่าวคือก็คือมีลูก สีน้ำเงินอยู่ 4 ลูกนะครับคำตอบก็คือ ข้อ A นั่นเอง